เราอะ มาถึงวิธีการที่เราจะมาทำตลาดแล้วค่ะ ก็ในช่วงต่อไปนะคะ ก็คือเป็นการทำตลาดนะคะ ซึ่งแบบเซตเนี้ยเป็นเซตที่แบบ เป็นเซตที่ขายดีมากนะคะ อีกเซตหนึ่งนะคะ รองจากกาแฟคาเฟ่เซเว่นนะคะ ก็มีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือแฟตเบิร์นนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดแบบการทำตลาดคู่กันนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ การทำตลาดของคู่นี้ค่ะ ดีมากๆเลยคู่ซี้ขยี้ไขมันค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ที่จะมา โปรโมทแล้วมาแนะนำการทำตลาดคู่ซี้ขยี้ไขมันอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ชหนุ่ยกิตภักดิ์เกิดเอี่ยมค่ะ เย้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 ปรบมือให้โค้ชหนุ่ยด้วยค่ะ
เย้ สวัสดีครับ ก็เรื่องของการคุมโทนนะฮะเป็นอะไรที่แบบ ทำให้เราอ่ะเหมือนกับว่าให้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 เพื่อนๆเราอ่ะทาง Facebook อ่ะเนาะหยุดนิ้วโป้งได้แล้วก็สนใจในโพสต์ของเราบ้างนะภาพของเราอะไรเงี้ยมันก็จะสวยงามขึ้นสวยงามขึ้นคุมโทนได้ดีนะครับแล้วก็ยิ่งแบบว่ายิ่งเราไปดูแบบอ่าเฟซส่วนตัวของเราอ่ะภาพมันก็จะเรียงเป็นโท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 นสีแบบนี้สวยงามมากแล้วถ้าเรามีสินค้าแบบนี้มีสินค้าอะไรที่เราตั้งใจจะ ถ่ายทอดหรือว่าตั้งใจจะ present ให้เพื่อนของเราอ่ะได้ดูได้ชมว่าเรามีสินค้าแบบนี้ขายอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะมีทำการตลาดได้ยิ่งขึ้นนะครับอ่า
มาแล้วนะคะ โอ้โห ภาพสวยมากนะคะ ส่งไมค์ให้กับพี่หนุ่ยเลยค่ะ
โอเค ภาพนี้นะครับก็จะเป็นฝีมือการสอนนะครับใน อี พี แรกนะฮะที่เราได้เอาเก็บความรู้เข้ามาทำด้วยนะครับสินค้าทำเงินนะครับทำเป็นเห็นกำไรแน่นอนนะครับอ่า ก็นะครับวิกฤตนะครับเราปฏิเสธไม่ได้แต่ในวิกฤตมีโอกาสเสมอนะฮะ ขอบคุณนะครับโค้ช ผู้แนะนำนะครับโค้ชกันพิมพ์นภัสชัยกิจแล้วก็โค้ชเนียบนะครับ สุรกิจเกษตรภูมิสุขนะครับแล้วก็โค้ชผู้สอนงานนะครับโค้ชจอยนะครับโค้ชต้าโค้ชพลอยแล้วก็โค้ชทุกคนด้วยนะครับ อ่า ใครที่ยังเข้าใครที่เข้ามาใหม่เนาะก็อาจจะยังไม่รู้จักกันเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนเนาะตอนนั้นนะครับก็เป็นช่างทำผมเนาะเป็นช่างทำผมนะครับอ่าฝีมือดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าลูกค้ารอเยอะมากเลยนะฮะทำให้เราอ่ะการกินไม่เป็นเวลานะครับเสียสุขภาพด้วยนะฮะกินตอนกินตอนอ่าหิวไม่ได้กินแต่ไปกินตอนที่หิวจะจัดมากทำให้วู่วามกินเยอะมากกินเยอะจัดเลยนะฮะทำให้มีภาวะไขมันในเลือดเนี่ยสูงมากทำให้อ่าเราอ่ะเกิดวูบในห้องน้ำเนาะวูบในห้องน้ำแล้วก็ล้มนะฮะเกือบหัวฟาดอ่าผนังห้องน้ำแต่ถ้าตอนนั้นน่ะหัวฟาดผนังห้องน้ำไปอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าภัยมืดจากไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ได้เลยเนาะรู้ก็ต่อเมื่อเราล้มแล้วนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าให้เป็นแบบนั้นเนาะอ่า พอมาได้รู้จักรีบอนนะฮะได้รู้จักรีบอนก็ทำให้เราอ่ะคนที่ผอมเนี่ยแล้วก็ลงพุงเนาะมีภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยถึงสามร้อยกว่าเลยสามร้อยกว่านะครับแล้วก็ทานรีบอนไปหนึ่งเดือนทำให้อ่าไขมันในเส้นเลือดนั้นน่ะสามจากสามร้อยกว่าลดเหลือร้อยเดียวแค่เดือนเดียวนะครับจากที่เราอ่ะไปทำมาสารพัดละ อ่าไม่ว่าจะเล่นกีฬาเอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่ควบคุมอาหารอ่ามากมายขนาดไหนนะครับภาวะไขมันในเลือดก็ยังสูงอยู่นั่นเองนะครับอ่าก็ ทานรีบอนไปหนึ่งเดือนนะฮะไขมันลดนะฮะไม่พอนะฮะหุ่นก็เปลี่ยนด้วยนะทำให้เราแบบอ่าเป็น next idol แบบนี้ด้วยนะครับใครอยากเป็น next idol บ้างครับขอขอเลขแปดหน่อยครับอ่าใครอยากเป็นก็ขอให้ได้เป็นเนาะ อ่าทีนี้นะครับก็โปรโมชั่นนะครับ เรารู้แล้วเนาะว่ามันเป็น Fat Burn นะครับแถม Cafe เซเว่นทีนี้เรามารู้จัก Fat Burn กันก่อนดีกว่านะฮะว่า Fat Burn มันคืออะไร Fat Burn เนี่ยนะครับเป็นสินค้ากลุ่มหนึ่งที่อยู่ในบริษัท Legacy เนาะเป็นกลุ่ม Basic Product นะครับกลุ่มนี้เนี่ยถ้าได้ยินชื่อคำว่า Basic เนี่ยกลุ่มนี้นะครับหนึ่งนะฮะ คุณสมบัติของมันเลยก็คือหนึ่งจะให้ พี วี เยอะนะฮะหรือว่าแต้มเยอะนะฮะสองได้กำไรเยอะนะฮะสามารถนะฮะที่จะโพสต์ขายได้ทำเพจขายได้นะครับลง ราคาอะไรได้หมดเลยนะครับตามที่น้องต้าได้พูดมาแล้วตั้งแต่ เอ พี อี พี หนึ่ง เอ พี สองนะครับแล้วก็ อี พี สามนะครับสามารถทำการตลาดแบบนั้นได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่เราจะทำการตลาดกันเนาะอ่าทีนี้หกเหตุผลนะครับที่เราต้องใช้ Fat Burn เนาะหนึ่งนะฮะก็เป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นแบรนด์เดียวที่อย.อนุญาตให้ใช้คำว่า เอฟ บี หรือ Fat Burn เนาะก็มีสารสกัดธรรมชาตินะครับเก้าชนิดด้วยกันเนาะ อ่ามีงานวิจัยนะครับอ่าว่าสามารถดึงไขมันออกจากเซลล์ไขมันได้จริงนะครับนั่นก็คือเซนิทอลนั่นเองเดี๋ยวเรามารู้จักกันทีหลังเนาะอ่าสามนะครับช่วยเผาผลาญไขมันในช่องท้องและหน้าท้องได้ด้วยนะฮะอ่าสลายพุงนะครับด้วย Black Galangal นั่นเองนะครับ อันที่สี่นะช่วยเผาผลาญเซลลูไลท์ให้ผิวกระชับเรียบเนียนนะใครที่มีอ่าไขมันใต้ผิวหนังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำผิวมะกรูดนะครับก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ อ่าแล้วก็เร่งการดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะครับ อ่าเพิ่มความอึดในการออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ ข้อสุดท้ายนะครับข้อหกช่วย ในการเผาผลาญไขมันเก่านะฮะซึ่งไขมันเก่าเนี่ยมันเอาออกยากอยู่แล้วเนาะแล้วถ้าเราเติมไขมันใหม่เข้ามาอีกอ่ะมันจะทำให้เราพอกพอกไปเรื่อยๆเนาะแต่ตัวนี้มันจะช่วยขัดขวางไขมันเก่าด้วยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อ่าเหตุผลที่เราต้องใช้นะฮะหกเหตุผลเลยนะฮะทีนี้เรามาดูส่วนประกอบกันดีกว่าว่าเก้า ส่วนประกอบดีๆที่มีอยู่ใน Fat Burn เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับตัวแรกเลยเนาะก็คือ xylitol นะฮะ xylitol เนี่ยก็จะเป็น สกัดมาจากพืชตระกูลส้มนะครับ กระตุ้นการทำงานของอะดรีนาลีนนะครับที่ทำหน้าที่กระตุ้นการเผาผลาญไขมันเนาะแล้วก็ช่วยยับยั้งการทำงานของ พี ดี อี ไอตัวเอนไซม์ พี ดี อี ตัวนี้นะครับมันมีหน้าที่นะครับนำไตรกลีเซอไรด์นะครับเข้าไปเก็บไว้ที่เซลล์ไขมันเนาะ ใครที่ยังไม่รู้จักเซลล์ไขมันบ้างครับเซลล์ไขมันเนี่ยมันมากับเราตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ มันจะลดจำนวนไม่ได้มีแต่เพิ่มจำนวนขึ้นเท่านั้นนะฮะเพิ่มจำนวนขึ้นเท่านั้นแล้วนะฮะมันสามารถนะครับขยายตัวได้ด้วยได้ด้วยนะครับเรา เรากินไขมันเข้าไปเรากินแป้งเข้าไปเรากินน้ำตาลเข้าไปนะฮะเรา อ่าร่างกายเนี่ยจะเอาไขมันเนี่ยไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมันแล้วมันใหญ่ขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแถมไม่พอมันยังอ่างอกขึ้นมาใหม่ได้ด้วยนะฮะถ้ามันงอกขึ้นมาใหม่ได้แล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะลดจำนวนไม่ได้ละนะฉะนั้นเราอย่าพยายามนะฮะทานไขมันเข้าไปเนาะแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะเข้าไปยับยั้งไอตัวเอนไซม์ตัวนี้ พี ดี อี ตัวเนี้ยไม่ให้มันเก็บสะสมไขมันในเซลล์ไขมันอ่าเจ๋งไหมพอเราอ่าเก็บสะสมไม่ได้ ร่างกายก็สามารถดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้ด้วยนะฮะอ่า ตัวที่สองนะฮะก็คือ Green Tea Extract นั่นเองมาจาก Innova นะครับเป็นนวัตกรรมของ Innova นะครับตัวนี้จะเป็นคาเฟอีนนะครับที่มาจากธรรมชาตินะครับกระตุ้นให้สมองส่วนกลางเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลาเนาะดีดีนั่นเองนะฮะแล้วก็มี อี จี ซี จี นะครับที่อยู่ในชาเขียวเนี่ยซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยในเรื่องของอ่ากระบวนการเผาผลาญไขมันได้ด้วยนะแล้วก็มีอ่า กาเท็กซิน กาเท็กซินเนี่ยก็เพิ่มเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้ด้วยนะครับแล้วก็กระตุ้นการทำงานของ ไขมันสีน้ำตาลเนาะไขมันสีน้ำตาลดีหรือไม่ดีนะไขมันสีน้ำตาลเนี่ยครับจะมีอยู่ในทุกคนแต่ละคนอาจจะมีขนาดไม่เท่ากันถ้าใครมีไขมันสีน้ำตาลเยอะหรือว่าขนาดใหญ่ก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานได้เยอะขึ้นนะฮะใครอยากมีบ้างฮะ ใครอยากมี ไขมันสีน้ำตาลสักกำปั้นหนึ่งอะไรเงี้ยอ่าแต่จริงๆแล้วนะครับไขมันสีน้ำตาลน่ะมีใหญ่ที่สุดนะครับก็คือแค่หัวนิ้วโป้งของเราเท่านั้นเองนะฮะอ่า อันที่สามนะครับก็คือ เป็นคาเฟอีนธรรมชาตินะครับนี่เป็นสารสกัดจากนะครับอ่า Green Coffee Bean นะครับหรือว่าเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟเขียวนั่นเองนะ มี chlorogenic acid นะครับหรือว่า กรดนะครับ chlorogenic เนี่ยที่มีผลต่อการดูดซึมแล้วก็เอาน้ำตาลไปใช้เนาะต่อร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆเลยอ่า มีสองตัวนะครับที่เป็นคาเฟอีนก็คือคาเฟอีนที่มาจาก ชาเขียวเนาะแล้วก็คาเฟอีนที่มาจาก เมล็ดกาแฟเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สี่นะครับ Black Galangal นะครับหรือว่า Black Ginger หรือว่ากระชายดำนั่นเองนะครับตัวนี้จะยับยั้งการสะสมไขมันนะฮะช่วยนำเอาไขมันเก่าเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานนะฮะแล้วก็
สไลด์ไม่มีนะคะพี่หนุ่ย
ช่วยลดไขมันใน ชั้นใต้ผิวหนังได้ด้วยอ่าไขมันที่อยู่ในใต้ผิวหนังเยอะๆเนี่ยก็ตัวนี้ช่วยสลายไปได้นะครับแล้วก็ไขมันที่เกาะตามอวัยวะในช่องท้องต่างๆตัวนี้ก็ ช่วยขจัดออกไปได้ด้วยครับตัวนี้มีผลวิจัยนะฮะ รับรองมาแล้วนะครับว่าสามารถนะครับลด ไขมันที่เกาะตามอวัยวะได้จริงนะครับถ้าทานวันละสองเม็ดนะฮะถ้าทานวันละสองเม็ดในแปดสัปดาห์นะฮะหรือสองเดือนนั่นเองนะครับอ่า ตัวที่ห้านะครับ L-Carnitine Formulate นะครับตัวนี้นะครับ ก็มาจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับช่วยให้ร่างกายของเรามีสมรรถภาพในการออกกำลังกายเนี่ยสูงมากนะฮะสูงมากแล้วก็ เป็นตัวนะครับ นำพาไขมันที่สลายแล้วเนี่ยเอามาเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็พลังงานที่ได้จากไขมันส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปเสริมสมรรถภาพของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับอ่าตัวที่หกใหม่เนาะแล้วก็อ่าตัวที่หกนะครับก็จะเป็น Black Pepper Extract นะฮะ ถ้าภาพหายก็ส่งเสียงได้นะครับเพราะว่าพี่อาจจะไม่เห็นหน้าจอเนาะ อ่าแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับจะมีสารนะครับ อ่า piperine นะครับซึ่งเป็นสารหลักนะครับควบคุมการก่อตัวของเซลล์ไขมันใหม่นะฮะ ทำให้เกิดการเผาผลาญนะครับในขณะที่เราทานอาหารได้เนาะแล้วก็สารสกัด black pepper เนี่ยหรือว่าพริกไทยพริกไทยดำเนี่ยช่วยลดการสะสมของไขมันส่วนเกินนะครับ ตัวที่เจ็ดแล้วนะตัวที่เจ็ดแล้ว raspberry extract นะครับอ่าก็เป็นสารสกัดนะครับจาก raspberry ทุกคนรู้จัก raspberry เนาะซึ่งเป็นอ่าเป็นเบอร์รี่ที่แบบ อร่อยมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาแพงนะฮะอ่าตัวนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไลเปสนะครับที่เอนไซม์ตัวนี้จะทำหน้าที่การเผาผลาญไขมันเนาะแล้วก็เร่งการเกิดปฏิกิริยา ไลโปไลซีสนะครับในการสลายมวลไขมันนะฮะตัวนี้นะครับเวลาทานเข้าไปแล้วนะ อ่าถ้าใครมีไขมันนะครับตามตัวเนี่ยอ่าเยอะๆแล้วสะสมมาเป็นเวลานานไขมันตรงนั้นนะจะแข็งตัวพอแข็งตัวแล้วเนี่ยมันจะลดยาก ไอตัว raspberry extract เนี่ยเวลาเราทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ไขมันตัวนั้นตรงนั้นน่ะมันอ่อนลงแล้ว ค่อยๆสลายไปนะร่างกายก็จะเอาไขมันมาใช้นั่นเองนะครับนะ ก็ช่วยในการอ่าเผาผลาญไขมันเก่านั่นเองนะครับ ตัวที่แปดอ่า mango powder นะครับหรือว่าอ่าเป็น เป็น มะม่วงแอฟริกันนั่นเองนะครับตัวนี้จะช่วยในการเผาผลาญไขมันให้เร็วขึ้นนะแล้วก็ลดนะฮะการลด อัตราการสะสมของไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังหรือว่าเซลลูไลท์นั่นเองนะฮะใครที่เป็นเซลลูไลท์เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เจ๋งมากนะฮะจะลดนะฮะเรียวขาจะทำให้เรียวขาเนี่ย เรียบเนียนแล้วก็สวยงามขึ้นเนาะอ่า ตัวที่เก้านะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม amino acid chelate นะฮะตัวนี้จะเป็นแร่ธาตุหรือว่าเป็น เป็นกรดอะมิโนที่มาจากโปรตีนนั่นเองนะครับแต่ว่าอยู่ในรูปของ chelate มันจะดูดซึมได้เร็วมากนะฮะแล้วก็กระตุ้นการกระบวนการการเผาผลาญนะฮะแล้วก็ทำงานร่วมกับอินซูลินเนาะโดยการนำน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์เผาผลาญนะฮะช่วยย่อยสลายคาร์โบไฮเดรต และไขมันแล้วก็เอาไขมันเนี่ยมาเผาผลาญได้ด้วยทีนี้สรุปแล้วนะฮะทั้งเก้าตัวเนี่ย หลักๆเลยเอาไขมันเก่ามาเผาผลาญ แล้วยับยั้งไขมันใหม่ที่เข้าไปเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ทาน Fat Burn นะจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันได้อย่างเร็วที่สุดอย่างมีนัยสำคัญหมายถึงว่าทุกอย่างที่อยู่ใน ตัวของ Fat Burn เนี่ย มีผลวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถนะครับลดไขมันได้จริงนะฮะลดไขมันได้จริงเนาะ อ่า ตัวต่อไปนะครับ มาทำความรู้จักคาเฟ่เซเว่นกันบ้างเนาะอันนี้ใครเคยทานบ้างฮะ ใครเคยทานบ้างเออตัวนี้ใครทานวันละสองซองบ้างสามซองบ้างนะโอ้โห ทุกคนทานหมดเลยนะฮะมีน้อยคนมากที่จะไม่ทานเนาะอ่าคาเฟ่เซเว่นนะครับเป็นกาแฟสุขภาพเนาะที่ได้คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะฮะแล้วก็มี L-Carnitine L-Tartrate นะครับในช่วยช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันเนาะมี L-Glutathione นะครับช่วยให้ผิวสว่างสดใสแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับแล้วก็สารสกัดจากกระบองเพชรนะครับช่วยยับยั้งเรื่องของอ่า ไขมันนะฮะแล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวนะครับยับยั้งไม่ให้อ่าเอนไซม์นะครับตัวหนึ่งที่มาย่อยแป้งให้เป็นไขมันด้วยนะครับแล้วก็ สารสกัดจากโกจิเบอรี่นะครับซึ่งให้วิตามินซีสูงนะฮะให้วิตามิน เอ ด้วยแล้วก็มีผลดีต่อ สายตานั่นเองนะครับแล้วก็สารสกัดจากส้มแขกนะครับอ่าช่วยให้เราอ่ะขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็จับไขมันได้นั่นเองครับมีไลโคปีนนะครับแล้วก็มีวิตามิน บี หก นะครับช่วยในเรื่องของการดักจับไขมันดักแป้งนะครับสลายไขมันสะสมเนาะช่วยปรับสีผิวให้สว่างสดใสมีเส้นใยอาหาร ทำให้อิ่มเร็วนั่นก็คืออินูลินนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็ยกกระชับผิวลดริ้วรอยนะครับจากคอลลาเจนนะครับหนึ่งซองมีเจ็ดสิบแคลแค่นั้นเองนะครับใครทานวันหนึ่งสองซองก็แค่หนึ่งร้อยสี่สิบแคลนะครับอร่อยมากๆด้วยนะครับทานได้ทั้งเย็นนะฮะร้อนถ้าใครชอบชงร้อนเนี่ยชงในออฟฟิศที่มีที่เปิดแอร์ไว้เนี่ยจะอบอวลนะครับความหอมของกาแฟอาราบิก้าแท้เนี่ยไปตลอดทั้งห้องเลยนะฮะทำให้ เพื่อนๆของเราอ่ะที่ยังไม่ได้ทานไม่เคยทานคาเฟ่เซเว่นเนี่ยอยากลองทานบ้างอ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ อ่าใช่แล้วนะครับสะดวกนะครับทั้งร้อนและเย็นนะครับทีนี้ถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับมีคุณอินเนี่ย อ่ายกตัวอย่างเนาะคุณอินเนี่ยเอาไปชงในห้องพักครูแล้วก็ทำให้ยั่วด้วยกลิ่นของกาแฟแล้วก็กลิ่นของกาแฟเนี่ยตลบอบอวนไปทั่วเลยแล้วก็ทำให้อ่าครูหลายๆคนเนี่ยมาถามว่ามันเป็นกาแฟอะไรนะแล้วก็ทำให้เราอ่ะมีช่องทางการจำหน่ายได้ด้วยนะฮะอ่ายั่วให้อยากใช่ อ่ะหอมอร่อย ดื่มง่ายไม่อ้วนนะฮะอ่าทีนี้เรามาจัดเซตโปรโมชั่นกันดีกว่าทีนี้มันจะมีข้อที่อ่าให้เราอ่ะ ตระหนักนะฮะเราต้องไม่ลืมเนาะว่ามันจะมี ไม่กี่ข้อนะฮะที่จะไม่ลืมในการทำโปรโมชั่นขึ้นมาเรื่องแรกเลยนะครับก็คืออ่าสินค้าที่จะทำโปรเนี่ย อ่าเราเลือกมาก่อนว่าสินค้าที่จะโปรเนี่ยมันเราเราอยากจะทำโปรอะไรนะฮะอย่างในที่นี้ก็จะเป็น เอฟ บี แถมคาเฟ่เซเว่นเล็กเนาะแล้วราคาของมันอ่ะเราจะตั้งราคาเท่าไหร่นะฮะอ่าสมมุติว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเราต้องมาดูว่า หนึ่งตัวนะฮะ อย่าง Fat Burn เนี่ยราคาควบคุมมันอ่ะมันได้หรือเปล่าอย่างตัว Fat Burn ตัวนี้ราคาควบคุมนะครับเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะฮะแล้วก็คาเฟ่เซเว่นเล็กเนี่ยราคาควบคุมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะทีนี้รวมแล้วราคาควบคุมของมันอะ อยู่ที่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่ารายรายการของแต่ละตัวนะฮะว่ามีทุกตัวมีราคาควบคุมหมดเลยทีนี้เราอยากขายนะฮะเกินราคาที่เขาควบคุมนะครับนั่นก็จะเป็นการขายตัดราคาทันทีเนาะอ่าบริษัทของเราอ่ะเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่เจ๋งอยู่อย่างเจ๋งอยู่หลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการตัดราคาห้ามตัดราคาเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องของสินค้า Basic Product กับ Dealer Product เนาะอ่า ทีนี้ อ่าคำนวณนะครับวิธีคำนวณนะครับ Fat Burn แถมคาเฟ่เซเว่นเนาะอ่าเก้าร้อยยี่สิบเนี่ยบวกสองร้อยห้าสิบในราคาควบคุมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่เราขายอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แสดงว่าไม่ต่ำกว่าราคาควบคุมแสดงว่าขายได้ นะฮะแสดงว่าขายได้แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราขายในราคา หนึ่งพัน บาท อ่าเก้าร้อยยี่สิบ บวกอ่า เก้า เก้าร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แสดงว่าบวกกันแล้วอ่ะถ้าเราขายราคากาแฟในราคาสมาชิกนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยบวกกับร้อย เก้าร้อยยี่สิบเนี่ยแสดงว่ามันต่ำกว่าราคาราคาควบคุมเราขายไม่ได้นะฮะแต่ถ้าแบบนี้เราขายได้เนาะ อ่ามาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ ใครมีคำถามหรือว่าใครไม่เข้าใจบ้างไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเนาะเข้าใจทุกคนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกำไรขาดทุนกันดีกว่าเวลาราคาขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะอ่าถ้าแบบหนึ่งแบบที่หนึ่งนะครับถ้าเราซื้ออ่าถ้าเราลงทุนเนี่ยทีละแพ็ค นะฮะเราลงทุนทีละแพ็ค Fat Burn เนี่ยราคาขายอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบบาทคาเฟ่เซเว่นห่อละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเซตละหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเราจะได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับได้ พี วี อยู่ที่อ่า Fat Burn หนึ่ง หนึ่งแพ็คเนี่ยได้มี พี วี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท คาเฟ่เซเว่นมี พี วี อยู่ที่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า พี วี อ่ะโทษที เอาใหม่เนาะ Fat Burn นะครับหนึ่งแพ็คมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พี วี เนาะคาเฟ่เซเว่นมี พี วี อยู่ที่ยี่สิบห้า พี วี รวมแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พี วี นะฮะเราจะได้ rebate นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะรวมแล้วได้เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเราจะได้กำไรทั้งหมดเราจะได้เงินอ่ะเข้ากระเป๋าเราอ่ะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสองบาท อ่าอันนี้แบบที่หนึ่งนะฮะแบบที่สองถ้าเราซื้อ Fat Burn แบบแพ็คสี่นะฮะแบบแพ็คสี่เนาะ เราจะตกอ่า เราจะได้ราคา Fat Burn เนี่ยตกแพ็คละแปดร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยหกร้อยแปดสิบบาทหกร้อยแปดสิบบาทคาเฟ่เซเว่นห่อละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท นะฮะ ตกรวมแล้วอ่ะทุนอยู่ที่เซตละแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเราขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกำไรอยู่ที่สี่ร้อยสิบห้าบาทเพื่อนๆว่าสูงไหมฮะ อ่าถ้าเราขายหมดสี่เซตเนี่ยกำไรรวมละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาทนะยังไม่นับรวม พี วี เนาะแต่ถ้านับ พี วี ด้วยเนี่ยอ่า Fat Burn นะครับแพ็คสี่เนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองเนาะแล้วก็คาเฟ่เซเว่นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อย พี วี รวมกันแล้วสี่ร้อยเก้าสิบสอง พี วี คูณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะได้อยู่ที่สี่ร้อยสิบแปดบาทเนาะสี่ร้อยสิบแปดบาทอ่ารวมกำไรทั้งหมดนะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยเอ้ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบบาท บวกกับ rebate ครับสี่ร้อย สี่ร้อยสิบแปดบาทเราจะได้รายได้ทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบแปด บาท เนาะโอเคไหมฮะ อ่ายังไม่จบนะฮะอันนี้แค่แพ็คสี่นะ ถ้าเราซื้อแพ็คสิบเนี่ยเราจะได้ราคาถูก ขึ้นนะอันนี้แพ็คสิบนะครับ Fat Burn แพ็คสิบนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท ตกแพ็คละหกร้อยยี่สิบบาทเนาะ คาเฟ่เซเว่นเนี่ยห่อละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะฮะรวมกันแล้วทุนเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสิบห้าบาท ขายนะฮะทั้งหมดนะฮะ ต่อหนึ่งเซตเนี่ยเราจะได้กำไรสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราซื้อมาแพ็คสิบใช่ไหมเราขายหมดเนี่ยสิบเซตด้วยกันกำไรจะรวมอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่ายังไม่นับรวม พี วี นะ รวม พี วี ด้วยนะฮะ พี วี อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเนาะแพ็คสิบนะฮะแล้วก็คาเฟ่เซเว่นสิบห่อเนี่ยอยู่ที่ห่อละยี่สิบห้าเราจะรวมได้สองร้อยห้าสิบนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี วี นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี วี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ rebate คืนมาเก้าร้อยสามสิบห้าบาท รวมกำไรแล้วนะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบวกเก้าร้อยสามสิบห้าบาท แพ็คสิบเนี่ยเราจะได้รายได้เข้ากระเป๋าเรานะฮะ ห้าพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท เจ๋งไหมฮะ ใครอยากได้บ้างอันนี้แค่สิบแพ็คนะ ดูต่อ เราลองตั้งเป้าหมายดู ถ้าเราจะขายนะฮะถ้าเราจะขายวันละหนึ่งเซตนะครับ สามสิบวันเนี่ยเราขายได้กี่เซตสามสิบเซตถูกไหมฮะ เราจะได้กำไรเซตละเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคูณสามสิบเราจะได้กำไรอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยเพื่อนๆแล้ว rebate ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้อีกนะฮะสิบเซต อ่า รวมแล้วนะครับ สามสิบเซตเนี่ย สิบเซตเนี่ยได้ พี วี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหม สามสิบเซตเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยคูณสาม เนาะก็คือได้ สามพันสามร้อย พี วี นะฮะ สามพันสามร้อย พี วี เนี่ย rebate แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ สองพันแปดร้อยห้า บาท รวมทั้งหมดแล้วอ่ะถ้าเราขายวันละหนึ่งเซตนะฮะวันละหนึ่งเซตนะครับเซตละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะขายวันละหนึ่งเซตสามสิบวันเราจะได้รายได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบห้า บาท เพื่อนๆว่า ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเราจะขายง่ายขึ้นไหม ขายง่ายขึ้นเนาะอ่าเรานึกถึงคาเฟ่เซเว่นอ่า big pack กระสอบหนึ่งเนาะอ่าเราขายได้วันละหนึ่งกระสอบเนี่ยเราจะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราตั้งเป้า ที่จะขาย Fat Burn แถมคาเฟ่เซเว่นเนี่ยเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีก สองพัน กว่าบาท เพื่อนๆว่าดีไหมครับ อ่า ทีนี้วิธีการทานนะฮะวิธีการทานอยู่ที่แต่ละคนด้วยนะครับอ่า ถ้าบางคนทานวันละเม็ดนะฮะได้ได้วันละเม็ดเนี่ยหนึ่งแผงเนี่ยมีสิบห้าเม็ดถูกไหมฮะ ทานได้สิบห้าวันถ้าเขาอยากทานได้อ่าหนึ่งเดือนพอดีเราจะขายสองเซตถูกไหมฮะแสดงว่าเราจะขายสองเซตต่อวันต่อเดือนเนาะเราจะขายสองเซตต่อเดือน สองเซตต่อเดือนเราจะมีกำไรอยู่ที่อ่า แปดร้อยเอ้ยไม่ใช่เก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะเราจะมีกำไรอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทด้วย อ่า ถ้าหนึ่งเดือนน่ะ จากหนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมื่อกี้ เราเอาคูณสอง ยังไม่พอนะบางคนทานวันละสองเม็ดเขาบอกว่าทานวันละสองเม็ดเนี่ยจะได้ผลในเรื่องของการลดไขมันช่องท้องถูกไหมฮะถ้าใครไขมันช่องท้องเยอะนะฮะเราเสนอเลยว่าทานวันละสองเม็ดดีกว่าเราจะขายได้ทั้งหมดอ่ะสี่เซต ก็เอาสี่เซตคูณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดูซิว่าเราจะได้รายได้จากการขายแฟตเบิร์นกับคาเฟ่เซเว่นเนี่ยเท่าไหร่ อ่า เพื่อนๆว่าแบบนี้โอเคไหมฮะ อ่า ดีไหมครับถ้าเราจะขายแฟตเบิร์นบวกคาเฟ่เซเว่นนะเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งของกลยุทธ์ในเรื่องของการขายแบบรายวันนะครับรายได้รายวันครับถ้าขายวันละสองเซตเนี่ยรายได้หนึ่งเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะอ่า อ่าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับการขายคาเฟ่เซเว่นบิ๊กแพ็คนะฮะมันเป็นตัวอีกตัวเลือกหนึ่งเลยบางคนอาจชอบทานกาแฟนะฮะก็ขายกับขายคาเฟ่เซเว่นบิ๊กแพ็คเนาะถ้าอีกคนนึงนะฮะ ชอบในเรื่องของการลดไขมันด้วยการใช้แฟตเบิร์นก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะทำให้เราอ่ะมีกำไรเพิ่มขึ้นอ่า คุณคุณนินบอกว่าได้แนวอืมก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะให้เพื่อนๆอ่ะมี รายได้เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็บวกกับการ โพสต์ขายนะฮะเรื่องของการโพสต์โพสต์โพสต์ขายการทำโทนสีการทำให้แบบมันโดดเด่นขึ้นมา เราจะ เราเขาว่า มันจะเพิ่มอ่ามันจะเพิ่มการขาเข้า แล้วก็ขา